สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้านะจ๊ะก็ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชายิปซีถอนหัสเจ็ดตัวเจ็ดตัวเก้าฐานลายมือโงเ่เฮงโหราศาสตร์ไทยและอื่นๆเนาะนะคะและวิชาที่ต้องพูดเลยก็คือศาสตร์วิชาที่เป็นช่องของเราเองก็คือดาวนำโชคค่ะนะคะศาสตร์ที่อาจารย์สอนตั้งแต่ปีห้าแปดเนาะแต่ว่ามีการพัฒนา up level ขึ้นมานะคะเนาะประมาณนั้นบอกได้เลยว่าแม่นยำนะคะแม่นแม่นก็ไปดูซิว่าเลขอาจารย์ต่ายให้อย่างไรนี่นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะสามารถเข้ามาเรียนได้เลยเนาะหรืออาจจะเป็นประมาณว่า สูตรหนึ่งสำหรับสมาชิกท่านที่แบบเข้ามาได้สูตรไปแล้วแต่ใช้ไม่เป็นก็สามารถเอาสูตรหนึ่งเนี่ยไปใช้ได้นะคะวางเลขวางหลักยังไงถึงจะได้แม่นยำขนาดนั้นนะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวเลข ปังนะคะเข้าทุกงวดนะคะ อาจารย์จะมีด้วยกันทั้งหมดคือสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะจะสอนเคล็ดลับให้เลยเนาะนะคะค่าเรียนเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือฝากด้วยก็คือเรื่องของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปีหกเก้าปังสุดๆเลยนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะก็ เป็นเลขปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะของปีหกเก้าเนาะนะคะอยากได้ก็เข้ามาเพราะว่ารอบนี้อาจารย์ถือว่าอาจารย์ทำอย่างดีเยี่ยมยอดเยี่ยมกระทิงแดงปุ้งปุ้ง <laughs> นะคะอ่ะเรามาดูผลงานกันดีกว่าผลงานของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะเลขของอาจารย์คือให้เด่นคือแปดกับเจ็ดนะคะหวยออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั่นเองนะคะแล้วก็ยังถูกสามตัวล่างด้วยก็คือหกเก้าศูนย์ค่ะนะจ๊ะอ่าอย่างนี้เนาะอยากได้แบบนี้เอามาดูได้เลยเนาะนะคะประมาณนั้น อ่าร่วมกันนะคะ ก็ช่วยเหลือกันเนาะนะคะเป็นค่าจ่ายค่าขนมให้อาจารย์ด้วยนะคะค่าน้ำค่าไฟ นะคะว่าไปเนาะแล้วก็มาดูผลงานกันดีกว่าค่ะว่าผลงานอ๋อติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะนะจ๊ะอืม อ่ะเรามาดูกันเนาะในตำแหน่งของทักษะพารวยค่ะ นะคะอ่ารอบนี้นะคะอาจารย์ให้หนึ่งศูนย์ของออมสินนะคะสีชมพูออมสินเนาะหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ล่างนะคะแล้วก็สองห้าห้าสองของออมสินค่ะแล้วก็รัฐบาลเจ็ดแปดแปดเจ็ดค่ะนะจ๊ะอ่า อย่างนี้เลยเนาะโอเค วางละ ต่อไปค่ะ เอ่อเลขอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเนาะรอบนี้ไม่เข้าเลขมันดังเกินต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะว่าเลขมันดังเกินนะคะดังชนิดที่ มันมี สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่มองไม่เห็นก็เป็นได้ <laughs> นะคะก็เลยทำให้ล่วงไปไม่เป็นไรค่ะบอกอาจารย์เตี๋ยวแล้วว่าให้ทำเลขดีๆกว่านี้หน่อยนะจะได้ เอฟ ซี จะได้ชื่นใจนะคะบอกโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้แกทำดีไหมอ่าเยี่ยงนั้นเลยเนาะต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์ นะคะเลขเด็ดตาทิพย์เนาะงวดนี้อาจารย์บอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะก็ออกแปด เก้า สามตัวเก้า แปด เก้าเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะแปด เก้า แปด แปด เก้า แปด สองตัว แปด เก้า แปด <laughs> ไปละชีวิต <laughs> เนาะประมาณนั้นนะจ๊ะอ่าอย่างนั้น แล้วก็อ่าเลขของพ่วงเพชรนะคะพ่วงเพชรเนาะอาจารย์บอกแปดอะไรแปด เจ็ดนะคะแปด เจ็ด สามตัวบน แปด เก้า แปด สองตัวบน เก้า แปด หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะเก้า แปดนะจ๊ะอ่าเนาะโอเค แล้วก็เลขดับบนออกพอเราได้สูตรมาแล้วนะคะอ่าพอเราได้สูตรมาแล้วเราก็มาดูที่ตารางเนาะนะคะตารางตารางก็คือ ถ้าเราอาจารย์เน้นจะสังเกตว่าอาจารย์เน้นแปดเนาะก็ไปดูที่ล็อกแปดนะคะสูตรหนึ่งดูไม่ได้นะคะเพราะว่าสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับต้องไปดูที่สูตรสองค่ะสูตรสองก็จะเป็นอ่าแปด เก้า แปดนะคะเราก็ไปดูที่สูตรสองเนาะหวยก็จะออกอ่าแปด เออถูก ถูกละแปด แปด แปด เก้าสิเออเนาะอาจารย์ก็เพี้ยนละอ่ะนะจ๊ะต้องไปดูที่ตารางนะคะว่า ตารางเขาให้อะไรก็จะไปดูแต่บอกได้เลยว่าแม่นมากนะคะแล้วก็ อันนี้ค่ะ สูตรดับบนนะคะงวดนี้ออกเก้าแปดค่ะสแกนดูกันตุ๊ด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 ดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะ ต่อไปค่ะเลขดับล่างงวดนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปเลยนะคะเลขดับล่างค่ะงวดนี้ออกแปดเจ็ดค่ะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 ดับของเราเอาอยู่เอาอยู่แค่มีสมาชิกบอกอาจารย์เจ็ดสี่สองตัว อันไหนที่มันเกินก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องถามเนาะเพราะว่าบางทีก็หลงกงกงอะค่ะนะคะตัดทิ้งไปเลยถ้าซ้ำบางทีมัน อาอายุคนแก่ค่ะสายตาไม่ดีนะ <laughs> เพราะความแก่ไปเลย <laughs> นะจ๊ะอืมประมาณนั้น อ่ะต่อไปค่ะมาดูราศีไหนจะจับเงินล้านกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะในตำแหน่งของราศีเมษค่ะอุ้ยวางก่อน วางโพย ในตำแหน่งของราศีเมษอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า สามดาบนะคะระวังการมีปากเสียงการถูกหักหลังเอาเปรียบนะคะความรักไม่ได้ดังใจได้ไม่ได้การเงินที่ถูกเอาเปรียบถูกโกงได้ไม่ก็ได้เหมือนกันให้ระวังมากๆนะคะประมาณนั้นแต่สุดท้ายจะผ่านได้ไหมได้อ่า The Emperor นะคะยังไงก็ผ่านแต่ว่าหลังจากนี้มันจะเป็นบทเรียนสอนใจค่ะให้เรารู้จักระมัดระวังให้มาก ให้มากขึ้นนะคะกับหมายเลขสองสามค่ะ ต่อไปค่ะ เอ่อ พฤษภเนาะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่าสิบเหรียญนะคะเขาบอกว่าคุณพฤษภช่วงนี้เงินสะพัดค่ะเงินหาคล่องหาง่ายเข้ามาง่ายเข้ามาสะพัด ถือว่า work นะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะนะคะแล้วก็ ดูเหมือนโดดเด่นนะคะทำอะไรแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จไปทุกเรื่องไอ้หนึ่งก็มาไอ้นี่ก็มาทุกอย่างมันประดังประเดกันเข้ามาก็ถือว่าโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะกับหมายเลขเก้าสิบค่ะต่อไปค่ะคนราศีมิถุนนะคะได้เลขของเขาเอ้ยไม่ใช่ได้เลขผู้ผิดได้ไพ่หมายอ่าไพ่สามเหรียญหมายความว่าการมีหนทางการการวางแผนสิ่งที่เราวางแผนจะประสบความสำเร็จและที่สำคัญนะคะ ก็จะมีโอกาสหรือการหยิบยื่นอะไรใหม่ๆเข้ามาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันถือว่าโอเคนะคะนะประมาณนั้นสิ่งที่เราคาดหวังฝันไว้จะประสบความสำเร็จค่ะนะจ๊ะและได้หนึ่งเหรียญด้วยก็หมายความว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสของการประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะนะจ๊ะกับหมายเลขสามสิบค่ะต่อไปค่ะราศีกรกฎนะคะได้ไพ่ของคำว่า แปดถ้วยหมายความว่าเจ้าชะตารู้สึกช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากปลีกเวกนู่นนี่นั่นเข้าไปได้ไหมได้เหมือนกันนะคะมีสิ่งดีๆรออยู่แต่ว่าเราสนใจแค่เพียงเล็กน้อยท่านเองอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนวิถีของชีวิตใหม่แล้วกันเนาะนะคะเยี่ยงนั้นเลยจ้ะกับหมายเลขสองห้าค่ะต่อไปค่ะสองห้า เสียงหายนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะนะเออใช่ผู้ผิดอันนั้นทักษะไปแล้วกงกงคนเกิดราศีสิงห์ค่ะได้ไพ่ของเหรียญห้าเหรียญนะคะช่วงนี้มันเหมือนกับการเงินใช้เยอะใช้ฟุ่มเฟือยใช้มากมายก่ายกองได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะหมายถึงเรื่องของการเสียทรัพย์ถูกหักหลังถูกโกงถูกเอาเปรียบได้ไม่ได้ช่วงนี้คนราศีสิงห์ให้ระวังมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากๆเลยนะคะประมาณกับหมายเลขห้าหนึ่งค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะคนราศีกันได้ไพ่ของคำว่าหนึ่งเหรียญค่ะนะคะเขาบอกว่าคนเกิดราศีกันเนี่ยจะโชคดีมากๆนะคะมีโอกาสหรือมีคนยื่นโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะทำให้เกิดประสบความโชคดีมีหนทางมีหรือมีการแผนหรือการวางแผนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภตัวนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ไปเล็งของความสำเร็จก็จะได้ความสำเร็จจากประสบความสำเร็จเฉลิมฉลองในเรื่องของสิ่งที่เราได้เข้ามาด้วยก็ยินดีด้วยค่ะกับหมายเลขเจ็ดห้าค่ะ ต่อไปค่ะคนเจ็ดห้านะคนราศีตุลค่ะได้ไพ่ของควีนถือเหรียญเนาะช่วงนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่าคนราศีตุลอาจจะโชคดีมีการเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องของการหน้าที่การงานจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่บอกได้เลยว่าเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วได้ค่ะนะคะไม่เหนื่อยไม่ได้ค่ะนะคะกับหมายเลขศูนย์สี่ค่ะต่อไปค่ะคนราศีพฤศจิกค่ะได้ไพ่ของเขาว่า Emperor นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีพฤศจิก จะมีเรื่องของ การได้รับมอบหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเกิดความมั่นคงในชีวิตได้ไหมได้เช่นเดียวกันระวังการถูกเขาเรียกว่าทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยนะคะระวังคนหักหลังถูกโกงถูกเอาเปรียบหรือ เขาเรียกว่าเสี่ยมอะค่ะเสี่ยมให้เราเดือดร้อนได้ไหมได้ก็ต้องระวังแต่ทำอะไรตัวคุณได้ไหมไม่ได้นะคะกับหมายเลขสองหกค่ะเนาะต่อไปค่ะคนราศีธนูค่ะได้ไพ่ของคำว่า เจ็ด เจ็ดถ้วยนะคะบอกว่า เราเป็นคนที่เหมือนกับ ฝันหรือใฝ่ใฝ่ ฝันหรือว่าปรารถนาบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองได้ไหมได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงินการงานทุกอย่างบ้านช่องบ้านทองเรื่องรถลายอยากมีอยากเป็นอยากได้เออว่างานในเพ้อฝันจินตนาการถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมไพ่สามถ้วยมันบอกว่าจะประสบความสำเร็จนะจะยิ่งใหญ่ใหญ่โตมากมายแต่ต้องไปให้อย่าฝันแค่ฝันนะคะต้องลุยและทำจริงๆแล้วคุณจะได้แน่นอนค่ะกับหมายเลขแปดศูนย์ค่ะ ต่อไปค่ะมังสายราศีมังกรเนาะได้ไพ่ของคำว่าสี่ถ้วย คนราศีมังกรนะคะเขาบอกว่าเป็นคนที่ จริงๆไม่ได้คนลำบากนะ นะคะเป็นคนชอบทำคือ ทุกอย่างมันมีพร้อมอะค่ะแต่เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันไม่โอเคมันต้องมากกว่านี้มันต้องดีกว่านี้นู่นนี่นั่นอ่าว่าไปเนาะสุดท้ายอาจจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างว่าจะเอาหรือจะทำต่อหรือไม่ทำต่อนะคะประมาณนั้นเลยยัง มันเรียกว่ามีมันมันมีมันมีดีของมันอยู่แล้วแหละแต่มันไม่พอมันไม่พออ่ะมันต้องดีกว่านี้ฉันชอบไอ้เนี่ยแต่ทั้งที่เรามีเนี่ยมันดีอยู่แล้วก็ยังจะเลือกสิ่งอื่นเข้าไปร่วมดังนั้น คติสอนรู้ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี <laughs> นะคะว่าอย่างนั้นเลยกับหมายเลขเจ็ดสองค่ะต่อไปค่ะราศีกุมนะคะไพ่ราศีกุมได้ไพ่ The River เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะเรื่องของความรักอาจจะ in love เยอะเยอะนิดหนึ่งนะคะจะมีเรื่องของ in love พบรักใหม่ได้ไม่ได้หรือเป็นช่วงของชีวิตที่กำลังตัดสินใจกับคู่ครองว่าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะก็ถือว่า โอเคค่ะถือว่าดีเนาะกับหมายเลขสามแปดค่ะต่อไปค่ะราศีมีนได้ไพ่ของคำว่าสามถ้วยเนาะก็เลยบ่งบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะมีการเฉลิมฉลอง happy ending กับความสำเร็จของตัวเองในเรื่องของความโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ happy มากๆนะคะเรื่องของโชคลาภการงานการเงินถือว่าประสบความสำเร็จมากมายก่ายกองนะคะประมาณนั้นสิ่งที่เราเพ้อฝันจินตนาการสิ่งที่เราอยากได้อยากมีประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะกับหมายเลขสามเก้าค่ะโอเคจบไปแล้วค่ะสิบสองราศีราศีไหนจะจับเงินล้านราศีไหนจะถูกหวยนะคะขอให้โชคดีค่ะนะประมาณนั้นเลยเนาะขอให้โชคดีค่ะวันนี้ก็อาจจะพูดเยอะแล้วก็อาจจะต้องบายนะคะไปก่อนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าลืมกดไลค์นี่กดแชร์นะคะเป็นลูกศรโค้งอยู่ข้างล่างคลิปเนาะและกดติดตามที่ subscribe นะคะกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะที่มีระฆังเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะจะได้ไม่พลาดเนาะเมื่อเช้าพี่พรทิพย์บอกว่าอาจารย์ลงคลิปหรือยังโอ้อาจารย์ยังมึนหัวอยู่นะ <laughs> ปวดหัวเท้าหิ้งนะคะก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะลงวันพรุ่งนี้ดีไหมถ้าลงวันพรุ่งนี้สงสัยจะโดนด่าแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยบอกงั้นลงลงลงแล้วกันไหวก็ไหวเอาที่ไหว <laughs> นะคะก็ประมาณนั้นเลยเนาะวันนี้อาจจะต้องสวีดัสสวัสดีหลังจากอัดคลิปเสร็จเราคงจะไปจังเอกนะคะ อะไรอาจารย์นอน <laughs> ปวดหัวหัวมึน ดีไปกินยาแก้ไมเกรนขึ้นมาก็เลยก็ยังชั่วนะคะค่ะวันนี้ก็คงอาจจะสวีดัสสวัสดีอย่าลืมนะคะแล้วก็ฝากช่วย เพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะอ่านะคะอุดหนุนสินค้าอาจารย์ด้วยนะจ๊ะอ่าขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ